Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ สามร้อยยี่สิบหก จะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างไร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสาม เอเสเคียลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงบทที่ สี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบ หนึ่ง เปโตรบทที่ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง ถึงบทที่ สอง ข้อ สาม ผมยังจำคืนแรกนั้นได้อย่างชัดเจน ทุกครั้งที่มีเสียงเพียงเล็กน้อย เราจะรีบลุกจากเตียง อุ้มลูกขึ้นมาไว้ในอ้อมแขน เขาตัวเล็กจิ๋ว เล็กกว่าฝ่ามือของผมเพียงนิดเดียว ชีวิตใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น ลูกคนแรกของผมและพิพพา เราภูมิใจอย่างที่สุด ตลอดทั้งคืนเขาตื่นขึ้นมาเพราะหิวนม สามถึงสี่ ครั้ง พิพพาคอยประคองให้นมอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย แน่นอนว่าเขาเติบโตขึ้นทุกวัน ตอนนี้เมื่อผมมองดูเขา ผู้ที่ตัวใหญ่เกือบสองเท่าของพิพพา ผมยังแทบไม่อยากเชื่อว่า เขาเคยตัวเล็กเท่าฝ่ามือของผมมาก่อน การเกิดใหม่ของทารกเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น เช่นเดียวกับการบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ พระเยซูทรงตรัสในยอห์นบทที่สามข้อสามว่า ถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้า ในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสาม เปโตรเขียนว่า โดยพระเมตตาล้นเหลือของพระองค์ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่ เข้าในความหวังที่ยั่งยืน โดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ การเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณแตกต่างจากการเกิดทางธรรมชาติที่นำไปสู่ชีวิตที่สิ้นหวังและว่างเปล่า แต่การบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณทำให้เราสามารถเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาได้ ซึ่งทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าและมีความหมาย เปโตรยังบอกเราว่า ทั้งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ล้วนมีส่วนในการเกิดใหม่ของเรา พระบิดาทรงเลือกเราไว้ พระเยซูทรงไถ่เราด้วยการเสียสละของพระองค์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อฟัง การเกิดทางธรรมชาติวันหนึ่งจะสิ้นสุดด้วยความตาย แต่การบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ นำไปสู่ชีวิตนิรันดร์ ชีวิตฝ่ายร่างกายเป็นเหมือนหญ้าที่เหี่ยวแห้ง แต่ชีวิตใหม่ที่เกิดจากพระเจ้าจะดำรงอยู่ตลอดไป ในพระคัมภีร์ที่ศึกษาด้วยกันวันนี้ เราจะได้เห็นผลลัพธ์ของการเกิดใหม่ ขั้นตอนต่างๆของการเติบโตฝ่ายวิญญาณในฐานะบุตรชายหรือบุตรสาวของพระเจ้า และหนทางที่เราจะเติบโตขึ้นในความรอด ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เราพบภาพที่สวยงามของความไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน เมื่อผมมองดูหลานเล็กๆในอ้อมแขนพ่อแม่ของเขา ผมเห็นภาพความไว้วางใจและความมั่นคงปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ ความไว้วางใจเช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ประการแรก เราต้องออกจากการพยายามควบคุมทุกสิ่ง ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า ใจของข้าพระองค์มิได้เห่อเหิม และตาของข้าพระองค์มิได้ยโส ข้าพระองค์มิได้ไปยุ่งกับเรื่องใหญ่โต หรือเรื่องอัศจรรย์เกินตัวของข้าพระองค์ ประการที่สอง เราต้องวางใจในพระเจ้า เหมือนที่ทารกวางใจพ่อแม่อย่างสมบูรณ์ สดุดีกล่าวว่า ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์ อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน ในฐานะบุตรของพระเจ้า ชีวิตของเราควรเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เปโตรเขียนถึงความยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนา ที่มาจากการบังเกิดใหม่ เรามีความมั่นคงแม้จะแก่ตัวลง เพราะอนาคตของเราขึ้นอยู่กับการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู เรามีมรดกที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย ไร้มลทิน และไม่มีวันร่วงโรย เก็บรักษาไว้ในสวรรค์เพื่อเรา ซี เอส ลูอิส นักเขียนนิยายชื่อดัง กล่าวไว้ว่า เมื่อเราแก่ตัวลง เราเป็นเหมือนรถเก่าที่ต้องซ่อมแซมและเปลี่ยนอะไหล่มากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องตั้งตารอเครื่องยนต์ใหม่ รุ่นล่าสุดแห่งการฟื้นคืนพระชน ที่กำลังรอเราอยู่ในอู่ซ่อมรถในสวรรค์ เรายังสามารถชื่นชมยินดีแม้ในความทุกข์ยาก ความชื่นชมยินดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เปโตรบอกว่าเราสามารถชื่นชมยินดีได้ แม้จะต้องทนทุกข์ชั่วขณะหนึ่ง เพราะการทดลองนั้นจะขัดเกลาความเชื่อของเรา ซึ่งมีค่ายิ่งกว่าทองคำ และจะนำไปสู่การสรรเสริญ เกียรติ และศักดิ์ศรีเมื่อพระเยซูเสด็จมาปรากฏ เปโตรเป็นคนหนึ่งที่เคยเห็นพระเยซูด้วยตาของตนเอง แต่เขากลับเขียนถึงผู้เชื่อที่ไม่เคยเห็นพระองค์ว่า พระองค์ผู้ที่พวกท่านไม่เคยเห็น แต่พวกท่านยังรักพระองค์อยู่ แม้ว่าขณะนี้พวกท่านไม่เห็นพระองค์ แต่พวกท่านยังเชื่อและชื่นชมยินดี ด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนา แม้เราไม่เคยเห็นพระเยซู เราก็สามารถมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระองค์ได้ ในเอเสเคียล เรามีภาพของต้นอินทผลัมในพระวิหาร ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า คนชอบธรรมจะงอกงามอย่างต้นอินทผลัม มันยังออกผลเมื่อแก่แล้ว มันมีน้ำเลี้ยงเต็มและเขียวสดอยู่ ต้นอินทผลัมเป็นหนึ่งในพืชที่ให้อาหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง การบำรุงเลี้ยง และความอดทน พระเจ้าทรงนำเราผ่านทุกช่วงชีวิต ตั้งแต่การเกิดใหม่เป็นทารกที่กระหายน้ำนมฝ่ายวิญญาณ การเป็นลูกที่เชื่อฟังที่เติบโตในความรอด จนถึงการเป็นผู้ที่ยังคงออกผลแม้ในวัยชรา ขอให้เราทุกคนเป็นเหมือนต้นอินทผลัม ที่มีความแข็งแกร่ง เป็นแหล่งบำรุงเลี้ยงผู้อื่น และมีความอดทนในทุกสถานการณ์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า วันนี้คุณไว้วางใจพระเจ้าอย่างหมดใจเหมือนทารกในอ้อมแขนของมารดาอยู่หรือไม่ มีสิ่งใดที่ยังทำให้คุณพยายามควบคุมชีวิตของตนเอง แทนที่จะมอบไว้กับพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงประทานชีวิตใหม่แก่เรา โปรดช่วยเราให้เติบโตฝ่ายวิญญาณ วางใจในพระองค์อย่างสมบูรณ์ เหมือนเด็กเล็กๆในอ้อมแขนมารดา ให้เราเป็นผู้ที่ออกผลในทุกช่วงชีวิต และเป็นพรต่อผู้อื่นรอบข้างเสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ